สวัสดีครับพี่น้องปองปาย เอฟ ซี สวนองุ่นสุปรียาที่รักที่คิดฮอดครับ พ้อกันมื้อนี้ครับวันศุกร์แห่งชาติวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม อีกสองมืออีกอีกสองมือครับเดือนมีนาคมหมด อาทิตย์หน้าเริ่มต้น เดือนเมษาครับเดือนเมษาสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เมืองปีใหม่ไทย มื้อนี้ที่มีเรื่องมาบอกให้พี่น้องฟังว่า ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวภาคเหนือช่วงนี้นะครับ แนะนำว่าไม่ควรมาหามาเด็ดขาดครับเพราะว่ายังเพราะว่าผมเจ็บคอมาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับเจ็บคอแล้วขี้มูกขี้มูก เหลืองๆเหนียวเหนียวเต็มดังเลยแต่ตอนนี้มีมีเลือดออกมาพร้อมครับนี่สั่งขี้มูกแล้วจนจนเลือดออกมาเพราะว่าอะไรเพราะทางนี้เขาจะมักจุดป่าจุด ใบมองใบไม้กัน จุดจนมาเป็นหมอกเป็นขาวอาจจะบางที่อาจจะเพิ่นกับว่าล่ามมาจากจากจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับแต่ว่ามันที่เป็นจังซี่ ทุกปีช่วงนี้ ผมมาอยู่ พะเยาสิบเอ็ด สิบสองปีนี้ครับเริ่มมามีอาการแบบนี้ประมาณสามปี หลังจากโควิดมาครับ หลังจากโควิดมาคือ กลางคืนนี่หายใจแทบจะบ่ได้ครับนอนนอนหายใจบ่ออกเลย ได้อ้าปากหายใจบางที่โกนจนจนสวกคุ้มที่นอนน้ำ <laughs> ลูกเมียนี่อยากไล่ครับ เขาไล่ไปนอนหม่องอื่นโกนจะว่าครับที่ไหนได้มัน ภูมิแพ้ครับแพ้อากาศแพ้ฝุ่น เอ็ม พี สองจุดยังเพิ่นว่านั่นแหละครับอันนี้ หลายคนอาจจะเป็นเรื่องที่มองว่าเห็นว่าร่างกายแข็งแรงอยู่ถ้าผู้ใดเป็นโควิดมาแล้วแล้วก็อายุหลักหาขึ้นมาครับสิฮู้รู้สึกเลยว่าร่างกายมันถดถอย สภาพร่างกายมันต่อต้านมันสู้กับธรรมชาติบ่ได้ครับ สู้กับโลกบ่ได้เพราะฉะนั้นผู้ใดที่มาเที่ยวภาคเหนือช่วงนี้ห้ามมาเด็ดขาดครับเปลี่ยนเงินได้ซื้อ ให้รอฝนตกก่อน เดือนพฤษภามิถุนาจังมาครับให้ฝนตกให้มันให้มันห่ำอ่าให้มันไอ้พวกฝุ่นต่างๆต่างๆที่มันลอยอยู่ท้องอากาศตัวนี้ให้มันหายไปก่อน แล้วอากาศที่สดใสเห็นเห็นภูเขาที่สวยที่งามนะครับจังหวัดเห็นบ่ครับเชียงมงเชียงใหม่เป็นอันดับสามของโลกที่ อากาศเลวร้าย เพราะฉะนั้นเชียงใหม่กับพะเยาห่างกันแค่ร้อยกิโลก็บ่แตกต่างแนะนำครับถ้าใครจะมาเที่ยวภาคเหนือช่วงนี้อย่ามาเด็ดขาด ครับ องุ่นเฮาก็บ่สุกดอกเนาะองุ่นเฮาก็สุกช่วงพฤษภามิถุนาพอดีช่วงนั้นจังมาครับอันตรายอีหลีช่วงนี้ยอมรับเลยครับตอนนี้ก็ขนาดมีนางนางงามจักรวาลมาแก้ผ้าให้นี่ก็เอาบ่ได้ครับ ร่างกายบ่ไหวอีหลีได้แต่นั่งเบิ่งก็ซื่อล่ะบ่เสียมาแก้ให้เบิ่งครับเพราะฉะนั้นแล้วสุขภาพสำคัญนะครับเด้อ สุขภาพสำคัญหัวจิตหัวใจเฮาสิแข็งแรงปานใดก็สร้างสุดท้ายแล้วถ้าสุขภาพ ร่างกายบ่แข็งแรงบ่มีประโยชน์ครับ คำสุภาษิตโบราณเพิ่นว่าไว้ว่ามีเงินแสนเงินล้านกับบ่มีความหมายครับถ้าร่างกายขาดหำ ครับสวัสดีครับ